ส่องชีวิตหลังแต่งงานแมท ภีรนีย์ หวานเรียบง่ายสามีคลั่งรักสุดๆ ขึ้นแท่นเป็นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่ง แมท ภีรนีย์ ซึ่งชีวิตตอนนี้แฮปปี้มากขึ้น หลังจากสามีสุดที่เลิฟ เฟม พิมาเดช เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ล่าสุดนั้นก็มีภาพน่ารักน่ารักของสาวแมท ภีรนีย์กับสามีควงคู่กันไปนั่งทานหมูกระทะข้างทาง แต่งตัวง่ายๆสบายๆ แถมหน้าสดไร้เมคอัพอีกด้วยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าลุคเนี้ยใครเห็นแล้วก็ต้องตกหลุมรักกันแบบรัวๆไปเลยละค่ะ ชิลสุดๆไปเลย โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อาทิจริงๆ เราว่าแมทเขาสวย เก๋มาตั้งแต่ไหนแต่ไร หุ่นก็ดี เอวบางมาก ตอนนี้แมทคงอยากใช้ชีวิตในแบบตัวเอง ดูไม่เหวี่ยงเหมือนตอนที่เขาใหญ่เนาะ นางไม่ได้เพิ่งเป็นสมัยเรียนมอทอนางก็แบบนี้เลย น่ารัก แฟนคุณแมทเขาเป็นคนเรียบง่ายนะคะ ไม่เจ้ายศเจ้าอย่างเหมาะสมกันค่ะ สวยใสๆน่ารัก ชอบน้องแสดงละครก็เก่ง รอดูน้องเล่นละครอีกค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าลุคเนี่ยถูกอกถูกใจเป็นแถว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ